ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนประเทศไทยตอนบนจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่อง สาเหตุเกิดจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ เริ่มที่ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งครับ บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีครับ ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูล กรุงเทพและปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ช่วงนี้ไทยตอนบนต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมนะครับ ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร ทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ บริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองครับ